สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายคลิปพิเศษค่ะ พระเกตุได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีเมษส่งผลอย่างไรกับชาวกันย์บ้างนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมค่ะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2566 ค่ะ ไปจนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ นะคะ 2567 เกือบๆ 2 เดือนตรงนี้นะคะ ที่พระเกตุสถิตอยู่ที่ราศีเมษค่ะ และอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนมรณะนะคะของชาวกันย์ ในเกี่ยวกับเรือนมรณะเนี่ยส้มต้องบอกว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของความเป็นความตายอะไรน่ากลัวเสมอไปนะ ต้องบอกแบบนี้ ในเรือนมรณะเนี่ยเกี่ยวข้องกับมรดกได้ เกี่ยวข้องกับในเรื่องต่างประเทศได้ เพราะฉะนั้นนะคะ พระเกตุจะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ต้องบอกแบบนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เกี่ยวข้องกับเซนส์แรง ในช่วงนี้ส้มมองว่า ในเรื่องดีๆก็คือชาวกันย์เนี่ยเซนส์แรงมาก ต้องบอกแบบนี้เลยนะ ชาวกันย์ค่อนข้างที่จะมีเซนส์ที่แม่นยำนะคะ มีลางสังหรณ์แม่นยำ นะคะ ถ้ารู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันไม่โอเคก็ยังไว้ก่อนเนาะนะคะในเรื่องของความคิดถ้าเรารู้สึกว่าต้องป้องกันระวังอะไรก็ขอให้ป้องกันระวังไว้อย่างที่ใจมีลางสังหรณ์นั่นแหละดีแล้วนะคะ ในส่วนของข้อดีก็คือถ้าคุณคิดดีทำดีพูดดีมาตลอดคุณจะได้รับการส่งเสริมนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของใครที่รอคอยในเรื่องการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการไปทำงานหรือว่าไปเรียนเกี่ยวกับต่างประเทศ หรือใครที่ทำงานออนไลน์จะมีโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องบอกแบบนี้นะคะ พระเกตุเนี่ยเกี่ยวข้องกับคนที่มีอายุเยอะกว่า เขาจะให้โอกาสใหญ่กับคุณในเรื่องงานเงินนะ เกี่ยวกับในเรื่องออนไลน์เกี่ยวกับต่างประเทศด้วยนะคะ คือเป็นโอกาสใหญ่อะต้องบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องที่เกี่ยวกับ ในเรือนมรณะเนี่ยสิ่งที่จะต้องระวังเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นในเรื่องของความคิดมากความกังวล นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของ สุขภาพ คือคิดไปเอง ชาวกันย์ต้องระวังนะ คือคิดมากไปเอง ถ้าเป็นอะไรรู้สึกว่าจะเป็นอะไรไปเช็คกับคุณหมอดีกว่า อย่าแบบนั่งคิดเองเออเองอย่างเงี้ย มันไม่ดี มันเสียสุขภาพจิตใจเนาะนะคะ ในสิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือ หลายคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์สินมรดกจากคนที่อายุมากกว่า ต้องบอกแบบนี้นะคะ ได้รับมรดกเงินก้อนในช่วง 2 เดือนนี้นะคะ โอเค มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างมีอะไรจะบอกนะคะ ส้มมองว่า ชาวกันมองที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะกำลังครุ่นคิดในเรื่องของการทำธุรกิจทำอะไรใหม่ๆก็จะได้รับโอกาส ใหม่ๆนะคะจากคนที่อาจจะเป็นเพศชายที่มีอายุมากกว่าจะได้รับการส่งเสริม นะคะหรือช่วยเหลือ นะคะคนในครอบครัวช่วยเหลือด้วยนะคะคนในครอบครัวส่วนใหญ่เป็นคนในครอบครัวคนใกล้ชิด ที่จะช่วยเหลือและอย่างที่บอกไปเลยว่าบางคนอาจจะได้ทรัพย์สินมรดกหรือของมีค่า จากคนในครอบครัวด้วย นะคะเนี่ย ขึ้นไพ่เป็น4เหรียญไพ่เหรียญแล้วก็ไพ่Wheel of Fortune ซึ่งถือว่าเป็นเงินก้อนนะคะ นะสำหรับส้มถือว่าเป็นเงินก้อนหรือบางคนได้รับโอกาสในเรื่องงานพอได้รับโอกาสในเรื่องงานมาได้เงิน แต่ต้องทำงานถามว่าหลายคนต้องทำงานมีความตึงเครียดในการทำงานพอได้รับโอกาสใหญ่แต่เงินก็ใหญ่ไม่แพ้กันต้องบอกแบบนี้นะคะบางคนสามารถมีเงินที่จะซื้อที่ดินซื้อบ้านได้หรือสามารถที่จะซื้อเป็นในเรื่องของยานพาหนะนะมีรถอะไรอย่างเงี้ยใหม่ๆได้เลยนะคะคือมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนได้รับโอกาสได้รับเงินก้อนมรดกได้เลยนะคะ The Chariot นะคะแต่ถึงอย่างนั้นน่ะหลายคนชาวกันน่ะที่ได้รับเงินก้อนมาก็ไม่ค่อยกล้าใช้นะ ส้มมองว่ายิ่งคุณได้รับเงินเยอะคุณจะไม่ค่อยกล้าใช้ แต่ก็รู้สึกดีเมื่อมีรายได้มีงานหรือได้รับมรดกความเมตตาแต่ว่าเราจะยังไม่ค่อยกล้าใช้เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าเราได้รับทุกอย่างแล้วเราใช้ไปทั้งหมดมันอาจจะส่งผลต่อระยะยาวเราอยากจะเก็บเงินไว้ก่อนอะไรเงี้ยคือค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากอย่างที่บอกไปนะเราอาจจะต้องใช้เงินกับเรื่องสุขภาพไหมขอเก็บเงินไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ประมาทก็ดีค่ะแต่อย่าให้ถึงขั้นคิดมากเกินไป <laughs> นะคะ ในเรื่องโชคลาภนะคะที่พระเกตุให้กับชาวกันนะ มาจากชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะเป็นเพศหญิงนะคะที่มีเสน่ห์หรือว่าเป็นเลขทะเบียนรถก็ได้นะคะ มาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลค่ะคนผิวสองสีถึงคล้ำนะหุ่นใหญ่ๆนะคะหรือเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณก็ได้นะคะจะให้โชคคุณ เลขนำโชคชาวกันนะคะได้015นะคะ015หรือว่า115นะคะ ขอบคุณชาวกันนะคะ ขอให้ชาวกันมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ